ฮอยไทยอีสาน สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะ ฮอยไทยอีสานก็สิพามารู้จักผักอีกชนิดหนึ่งจ้ะ ที่มีสรรพคุณเป็นยาสมุนไพรคือกัน แล้วก็เป็นพืชผักอีกชนิดหนึ่งเนาะจ้ะ ที่หลายคนก็แทบสิบ่รู้จักเลยจ้ะว่ามันสามารถเอามากินก็ได้จ้ะ กินสดก็ได้ หรือว่าเราจะเก็บยอดอ่อนมันมาผัดก็ได้จ้ะ นั่นก็คือผักเบี้ยใหญ่จ้ะ ผักเบี้ยใหญ่บางหม้องก็สิเอิ้นว่าผักอีหลู ผักเบี้ยดอกเหลือง ผักตะกง อันนี้ก็แล้วแต่หม้องใดเพิ่นสิเอิ้นเนาะจ้ะ ลักษณะต้นผักเบี้ยใหญ่เนาะจ้ะ มันก็สิมีลำต้นน้อย อวบน้ำ เลื้อยไปตามพื้นดินจ้ะ ส่วนดอก ดอกจะมีสีเหลือง ผักเบี้ยใหญ่เป็นผักที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติได้ง่ายจ้ะ โดยบ่ต้องปลูกให้ยากเลยจ้ะ ถ้าสังเกตดีๆ เราก็สิเห็นผักพวกนี้จ้ะ อยู่ตามข้างทาง ตามพื้นดินที่มันมีความชื้นจ้ะ เห็นต้นน้อยๆจั่งซี้แล้ว สรรพคุณช่วยรักษาโรคมีหลายคักเดะจ้ะ ผักเบี้ยใหญ่เป็นผักที่มีวิตามินซีสูงคือกันจ้ะ ถ้าเอาทั้งต้นมาตำแล้วก็คั้นเอาแต่น้ำมาดื่มกิน จะช่วยแก้อาการเหงือกบวม อาการปวดฟัน แล้วก็ยังช่วยบำรุงฟันให้แข็งแรงอีกนำจ้ะ ก็ให้ใช้ต้นสดประมาณหนึ่งกำมือนี่ล่ะจ้ะ ในการเอามาคั้นเอาน้ำยาเนาะจ้ะ แล้วผักเบี้ยใหญ่จะมีฤทธิ์เย็นจ้ะ จะช่วยบรรเทาอาการโรคสะเก็ดเงิน รักษาอาการผื่นคันตามผิวหนังได้จ้ะ โดยการเอาทั้งต้นนี่ล่ะจ้ะ มาตำแล้วก็คั้นเอาแต่น้ำ เอาน้ำยาที่ได้ไปทาบริเวณที่เป็นผื่นคันนั่นล่ะจ้ะ หรือถ้าเด็กน้อยมีอาการไข้สูง ก็เอาทั้งต้นนี่ล่ะจ้ะ มาตำให้ละเอียด แล้วก็เอาไปพอกบริเวณหน้าผากของเด็กน้อย ผักเบี้ยใหญ่ก็สิช่วยดูดพิษร้อนของไข้เนาะจ้ะ แล้วก็ให้ตำพอกใหม่ทุกๆสี่ชั่วโมงจ้ะ จนกว่าอาการไข้จะลดลงเนาะจ้ะ ส่วนสรรพคุณเฉพาะใบของผักเบี้ยใหญ่เนาะจ้ะ น้ำคั้นจากใบสด ถ้าเอามาดื่มกิน จะช่วยกระตุ้นให้กระเพาะอาหารหลั่งน้ำย่อยออกมาได้หลายกว่าเก่าจ้ะ จะช่วยย่อยอาหารได้ดีจ้ะ แล้วถ้าเอาน้ำคั้นจากใบสดนี่ล่ะจ้ะ มาผสมกับน้ำผึ้ง แล้วก็ผสมกับน้ำตาล คนให้เข้ากัน เอามาจิบดื่มกิน จะช่วยแก้อาการกระหายน้ำ แก้อาการไอแบบแห้งๆได้จ้ะ ผักเบี้ยใหญ่ก็ยังช่วยรักษาแผลที่เกิดจากไฟไหม้น้ำร้อนลวก หรือว่าช่วยรักษาอาการอักเสบ บวมของโรคไฟลามทุ่งได้เนาะจ้ะ โดยการเอาใบผักเบี้ยใหญ่นี่ล่ะจ้ะ มาตำให้ละเอียด แล้วก็เอาไปพอกบริเวณที่เป็นไฟไหม้น้ำร้อนลวก ไฟลามทุ่งเนาะจ้ะ ก็สิช่วยบรรเทาแล้วก็รักษาอาการที่ว่ามาได้จ้ะ แล้วผักเบี้ยใหญ่เนาะจ้ะ ก็ยังช่วยรักษาแผลเน่าเปื่อย แผลเป็นหนองเรื้อรัง ก็สิเอาทั้งต้นนี่ล่ะจ้ะ เอามาล้างน้ำให้สะอาดซะก่อนเนาะจ้ะ เอาต้นสดมาตำให้ละเอียด แล้วก็คั้นเอาน้ำ พอเราได้น้ำยามาแล้วเนาะจ้ะ ก็เอามาต้มให้เดือดซะก่อน ก็คือเอาน้ำคั้นผักเบี้ยใหญ่ที่ได้นี่ล่ะจ้ะ เอาไปต้มให้เดือด พอเดือดแล้วก็พอจ้ะ ยกลงออกจากเตา ตั้งไว้ให้มันเย็นซะก่อนเนาะจ้ะ พอมันเย็นแล้ว เราก็จั่งเอามาทาแผลเน่าเปื่อย แผลเป็นหนองเรื้อรังของเรานี่ล่ะจ้ะ ให้เฮ็ดรักษาทุกมื้อเนาะจ้ะ แผลเน่าเปื่อย แผลเป็นหนองมันก็สิค่อยเซาเนาะจ้ะ หรือถ้าผู้ใดมีอาการถ่ายบิดมูกเลือดเนาะจ้ะ ให้รักษาด้วยผักเบี้ยใหญ่โดยวิธีนี้เลยจ้ะ นั่นก็คือ จะใช้ต้นสดทั้งต้นเลยจ้ะ ประมาณห้าร้อยกรัมจ้ะ ห้าร้อยกรัมก็สิประมาณครึ่งกิโลนี่ล่ะจ้ะ เอาไปล้างน้ำให้สะอาด จากนั้นก็เอาผักเบี้ยใหญ่เนาะจ้ะ เอาไปนึ่ง นึ่งประมาณ สามถึงสี่ นาทีก็พอจ้ะ พอเรานึ่งแล้วแล้ว เราก็เอามาตำ ตำให้ละเอียด แล้วก็คั้นเอาน้ำ คั้นเอาน้ำผักเบี้ยใหญ่ให้ได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซีจ้ะ พอได้น้ำยามาแล้ว เราก็เอามาแบ่งกินจ้ะ แบ่งกินเทื่อละห้าสิบซีซี มื้อละสามเทื่อ เช้า เที่ยง แลง เฮ็ดกินติดต่อกันประมาณ สามสี่ มื้อจ้ะ อาการบิดมูกเลือดมันก็สิเซาเนาะจ้ะ แล้วทุกเทื่อที่เราเก็บผักเบี้ยใหญ่มากินหรือว่าเอามาเฮ็ดเป็นยาเนาะจ้ะ ก็ต้องล้างน้ำให้สะอาดซะก่อนเด้อจ้ะ ข้อห้ามในการใช้จ้ะ คนที่มีธาตุอ่อน ท้องเสียง่าย แล้วก็ผู้หญิงที่กำลังตั้งท้องอยู่ ก็ห้ามใช้สมุนไพรผักเบี้ยใหญ่เด้อจ้ะ อันนี้ก็คือข้อควรระวังในการกินในการใช้เนาะจ้ะ และนี่ก็คือสรรพคุณทางยาสมุนไพรของต้นผักเบี้ยใหญ่เนาะจ้ะ นี่ก็เป็นเพียงบางส่วนเด้อจ้ะที่เราเอามาเว้าสู่ฟัง สรรพคุณทางยายังมีหลายกว่านี้จ้ะ แล้วสำหรับคลิปนี้ฮอยไทยอีสานก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องฮอยไทยอีสานได้เด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ